สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Baitoei Station นะคะวันนี้จะมาเล่า เขาเรียกว่าอะไรคือ ประสบการณ์นะคะที่ยิง ad แล้วโดนปิดบัญชีนะคะถึง2รอบเลยนะคะ2บัญชี2รอบ ข้อแรกเลยนะคะจะมาบอกว่าทำไมมันถึงโดนปิดนะคะ คือส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวนะคะเป็น เจ้าของแบรนด์ครีมแล้วเราขายครีมนะคะครีมหน้าขาวหน้าใสอะไรพวกนี้มันจะเสี่ยงง่ายมากๆเลยนะคะพวกอาหารเสริมด้วยเช่นยาลดน้ำหนักเช่นคอลลาเจนอาหารเสริมทุกชนิดเลยนะคะมันจะมีข้อจำกัดในวงแคบกว่าสินค้าตัวอื่นๆเช่น เสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้ากระเป๋าอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะ ควบคุมในเรื่องการโฆษณาคือแบบถ้าเกิดเราใช้คำผิดแบบว่า ใช้คำเกินแบบโฆษณาเกินจริงอย่างที่มีข่าวออกมากันที่ดาราโฆษณาเกินจริงแบบนั้นนะคะมันจะเสี่ยงปิดได้ง่ายคือบัญชีแล้วเราไม่ได้ยืนยันบัญชีเป็นบัญชีธุรกิจด้วยนะคะไม่ได้ยืนยันบัญชีเป็น business บัญชีนั่นเองนะคะถ้าเกิดเราจะไปทำในขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะอธิบายแยกไปอีก EP หนึ่งนะคะ ส่วน ที่โดนนะคะจะเล่าให้ฟังว่า ยิงไปตัวหนึ่งคือครีมนี่แหละที่เราใช้แล้วทีเนี้ยมันไม่ได้ผิดกฎไม่ได้ผิดอะไรคือรูปภาพนี้และแคปชั่นนี้ แล้วแบบว่า เราเคยลองแล้วลองยิงแล้วมันผ่านโฆษณาแล้วแต่ทีนี้เรามายิงอีกเพจหนึ่งซึ่งมีอีกบัญชีหนึ่งคือ2บัญชีนะคะ ขออภัยนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่ามองสายตาลอกแรกลอกแรกคือแบบว่าเราใช้มือถือถ่ายเนาะแล้วเราพยายามมองกล้องไม่ให้มันแบบโฟกัสตรงแบบถ้าเกิดเรามองตรงหน้าเราสายตาเราจะไปทางนี้นะคะจะทำเท่าที่ทำได้แล้วก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆก็คือขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างมองแบบนี้แล้วแบบ มันขัดหูขัดตาอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าไม่ถนัดจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้มองหน้าตัวเองเนี่ยมันจะพูดไม่คล่องแบบเมื่อกี้อ่ะ งั้นขอแบบนี้แล้วกันเนาะ คือเรายิงครีมของตัวเองใช่ไหมคะแล้วทีนี้รูปภาพและคอนเทนต์ที่เราใช้มันผ่านแล้วกลุ่มโฆษณาผ่านแล้วทุกอย่างผ่านหมดเลยนะคะแต่พอเราไปยิงอีกบัญชีหนึ่งทีนี้ Facebook มันจะมองว่าเราอ่ะมี2บัญชีมันจะตรวจสอบความปลอดภัยให้เรานั่นเองทีนี้บัญชีอีกบัญชีหนึ่งโดนปิดไปแล้วเรามายิงอีกบัญชีหนึ่งบัญชีนี้ก็ต้องโดนปิดเหมือนกันเพราะว่าเราใช้บัตร ATM นะคะบัตรเดบิตในการ ใช้เป็นวิธีการตั้งค่าชำระเงินนะคะตัวจัดการเงินนั่นแหละแล้วทีเนี้ยมันก็เลยปิดไปเลย2บัญชีทีนี้ก็เครียดแล้วไม่รู้จะทำยังไง ก็เลย ลองศึกษาดูก็เลยมันมีข้อมูลมีให้ดูเนาะว่าถ้าเกิดเราผิดตรงไหนเราต้องเข้าไปดูตรงไหนอันนี้ก็เข้าไปดูตรงที่เขาบอกว่า เราเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณานะคะหรือว่าคำว่าโฆษณานั่นแหละ นะคะพอเข้าไปปุ๊บเราก็เข้าไปดูตรงช่องที่มันเขียนว่า สร้างนะคะสร้างแบบสร้างโฆษณาอะไรนั่นนะมันจะขึ้นประหัวแดงๆแล้วมันจะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะขึ้นมาตึ๊ด บอกว่า บัญชีของคุณถูกปิดใช้งานแล้วถ้าเกิดว่ามันให้เราคลิกไปคำที่บอกว่าดูเพิ่มเติมนะคะเราคลิกได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่าดูเพิ่มเติมนะคะคุณทำใจได้เลยบัญชีของคุณโดนปิดถาวรแน่นอนนะคะจะไม่สามารถใช้บัญชีนั้นได้เลยแล้วนะคะวิธีที่เราจะยื่นเรื่องนะคะให้ ไปทาง Facebook นะคะเราต้องคลิกคำว่าดูเพิ่มเติมใช่ไหมคะและทีนี้มันจะมีมุมขวามือนะคะมุมขวามือตรงนี้มันจะบอกว่า ดูแบบเหมือนแบบว่าให้เราส่งใบยื่นเอกสารแบบว่าข้อมูลของเราไปอ่ะเราก็คลิกไปปุ๊บแล้วทีนี้เราก็ส่งแพลตฟอร์มของบัตรประชาชนเราไปนะคะ พอส่งไปแล้วเขาก็ยืนยันรอนะคะเขาบอกให้รอ30วันถ้าเกิดบัญชีโฆษณาเราจะได้คืนนะคะไม่ถึง30วันแน่นอนประมาณ5วัน7วันก็ได้คืนค่ะหรือว่าบางคนไวกว่านั้น2วันหรือ3วันก็ได้คืนแล้วค่ะ ก็เลยมาบอกวิธีหรือแล้วก็บอกประสบการณ์นะคะถ้าเกิดว่าใครสงสัยทักมาที่เพจ Baitoei Station ได้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายในนั้นอีกทีนึงนะคะเพราะว่าเป็นคนพูดแบบ เพิ่งมาทำ YouTube แล้วเราแบบว่าเรามาพูดหน้ากล้องแบบนี้เรายังไม่ค่อยชินนะคะและอีกอย่างกล้องมือถือเราไม่ถนัดที่จะมองเลนส์กล้องแบบนี้นะคะเราถนัดที่จะมองหน้าตัวเองก่อนถ้าเกิดว่าไม่มองหน้าตัวเองมันจะรู้สึกว่าพูดแบบติดๆขัดๆนิดนึงนะคะโอเคก็ฝากไว้นะคะส่วนเรื่องที่ บัญชีธุรกิจนะคะเราต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นี่คือสำคัญ ระดับ เอาว่ามากเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ Facebook อ่ะถ้าเขาจะไม่ปิดโฆษณาเราอ่ะเราอ่ะต้องมีบัญชีธุรกิจแล้วก็ไปจด เป็น ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่า เราขอยื่นในอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะคะตอนนี้มันมีวิธีบอกอยู่เราลอง search ดูนะคะการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ใน YouTube เขามีให้ดูนะคะวิธีของ กรมอะไรสักอย่างนี่แหละเขามีให้ดูเดี๋ยววันนี้เราว่าเราจะทำเหมือนกันนะคะโอเค ส่วนการยื่นนะคะบัตรประชาชนเราต้องยื่นให้เขาก่อน แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าบัญชีเราโดนปิดไปเนี่ย เราอย่าสร้าง Facebook ขึ้นมาใหม่แล้วเปิด เพจใหม่แล้วก็ยิงนะคะโดนปิดอีกนะคะปิดแน่นอนเพราะว่า ชื่อเราเฟซเรามีหลายเฟซเขาจะดูและว่า เฟซเนี้ยมีชื่อเนี้ยประวัติแบบนี้แบบนี้เขาก็จะ ไม่ให้ผ่านแน่นอนบัญชีโฆษณาเพราะ ว่าเขาจะดูความปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไม่รู้ว่าคนนี้เขาเข้ามาเนี่ยคือตัวจริงไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Facebook ตอนนี้เข้มงวดมากๆเลยนะคะไม่เหมือนเพจเมื่อก่อนที่แบบเราโพสต์แล้วก็ทุกคนสามารถเห็นได้นะคะตอนนี้เราต้องเสียค่าโฆษณาแล้วนะคะแล้วปีนี้นะคะปี 2021 นี้นะคะบอกไว้เลยว่าการยิงแอดโฆษณานะคะจะเป็นพื้นฐานนะคะของทุกร้านค้าที่ต้องยิงให้เป็นนะคะที่ต้องทำให้เป็นเพราะว่านะคะตอนนี้ Line แอดนะคะ ทำแอด Line แล้วก็แอด Shopee Lazada นะคะตอนนี้คือเกลื่อนแล้วเราต้องตามเขาให้ทันนะคะตามกลยุทธ์การตลาดให้ทัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราไม่ทันเขาเดี๋ยวเราจะไม่ทันกินนะคะทุกคนคืออยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเพราะว่าเราก็เป็นแม่ค้าตัวเล็กคนหนึ่งเนาะที่แบบอยากจะขายของให้มันดีๆอย่างเงี้ยเราอยากให้คนเข้ามามองเห็นสินค้าของเราอะไรอย่างนี้แบบอย่างครีมที่เราขายไปเราก็เอาแบบไม่เคยโฆษณาเกินจริงเลยนะเอาที่แบบจากประสบการณ์ที่เราใช้และลูกค้าของเราใช้แล้วเขาก็รีวิวให้ไม่ได้ซื้อรีวิวด้วย แล้วแบบว่าเราห้ามใช้โฆษณามันมีกฎหมายของมันอยู่หลายคนคงจะรู้อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่า เริ่มต้นน่ะเราเป็นตัวแทนเขามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาอธิบายให้เราฟังอยู่แล้วอย่างมีเอกสารมาให้แบบว่า ถ้าเราใช้คำแบบ ใช้แล้วขาวทันทีหรือว่า ขาวทันทีที่ทาหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยที่แบบฝ้ากระ หาย ลดฝ้ากระช่วยอะไรเงี้ยมันจะเป็นสรรพคุณของยาอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะแบบอย.เขาจะห้ามแล้วก็เคร่งครัดมากๆเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยว ถ้าเกิด เราดูย้อนหลังแล้วคลิปนี้ก็ อธิบายแล้วแบบไม่ตะกุกตะกักมากแล้วจะลงนะคะแต่ถ้าเกิดมันตะกุกตะกักมากจะลงใน คลิปต่อไปนะคะจะได้อัดอีกทีหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดติดตามนะคะฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะประสบการณ์ส่วนตัวแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะแล้วก็แบบอื่นๆที่เราทำคอนเทนต์อะไรทั่วไปเลยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย